เราจะให้ดูว่าส้มๆไข่ใหญ่ขนาดไหน อุ๊ยฟินฟินฟิน เฮ้ยมันเขี้ยว เอาแล้ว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 ไม่นะ
หัวเราะเซวรตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
เมามานี่แล้วเมา ส้มส้มครับเมา ส้มส้มไปคุกอะไรมา แมวจะนอนไม่ให้นอนไม่ให้นอนอุ้ย เมา เมาอย่าตีส้มแน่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  อย่าทำพี่ส้มส้มอ๋อ ใช่นอนมีแผลไปตีกับใครมาก็ไม่รู้ด้วยเมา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 มานี่เร็วเมาขอดูท้องฟ้าหน่อยฮะฝนจะตกแล้วเนี่ย อะไรนะ อ๋อน้องชื่อน้องคนนี้ชื่อส้มส้มเป็นแมวจรเมื่อก่อนเกเรแล้วเดี๋ยวนี้ก็ทำตัวเจียมเจียมงงมากตอนนี้ชื่อส้มส้มนะคะเป็นตัวผู้เราจะให้ดูว่าส้มส้มไข่ใหญ่ขนาดไหนเด้อไข่ส้มส้มกิ๊ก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  อุ้ยฟินฟินฟิน มันเหมือนหมูเด้งเลยอ่ะกิ๊ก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 โอเคโอเคโอเคกิ๊ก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 สิบแปดบวกนะคะทุกคนสิบแปดบวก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 ใช่ไหมโอ้เมื่อกี้ใครฟินนะฮะยังไม่ได้ทำหมันเลยยังไม่ได้ทำหมันเลยส้มๆยังไม่ได้ทำหมันเลยเนี่ย มาละเมา เมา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  เฮ้ย เมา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  เนี่ยเนี่ย คนนี้ชื่อเหมาเหมาเป็นตัวเมียเงี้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 ย เฮ้ยมันเขี้ยวโอ้ยอย่าตีกันนะ อย่าตีส้มเฮ้ยอะไรครับส้ม ส้มไหนส้มหายหายเขาหน่อยสิไหนโชว์อุ้งเท้าหน่อยอุ้งเท้าสีชมพูของส้มอ่ะนี่สีชมพูคุกฝุ่นครับพี่พี่เงี้ยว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 ทำไมว่าง่ายจังเลยอ่ะฮะทำไมว่าง่ายจังเลยทำไมว่าง่ายจังเลยแมวแมววันนี้แล้วแมวโดนดุนะวันนี้โดนดุ ไม่โดนดุก็เลยงอนวันนี้โดนดุก็เลยงอนแมวผมไม่เล่นกับพี่แล้วหรอกคะงางอนนะเหมางอนคนนี้ไม่งอนใช่ไหมคนนี้ไม่งอนใช่ไหมตอนแม่ทำกับข้าวก็ไปดูแม่เขาใช่ไหมอะฮะ เฮ้ยเหมือนเขี้ยว เหมือนเขี้ยวจังเลยส้มไหนคุยสิคุยหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีเร็วหวัดดีกันโอ้ งอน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 ดูงอนมันงอนเออคงต้องแปลกใจนะคะป้าป่าเพิ่งเอ่อกำจัดวัชพืชนะ ทุกคนแมวตัวผู้ติดสัตว์เขาเราต้องทำยังไงนะเกาตูดมันเนี่ยเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวไม่น่าจะมาอันนี้มันสิบแปดบวกนะ เหมา เหมางอนเหรอคะวันนี้ใครโดนดุวันนี้ใครโดนดุอ๋อเหมาเองเหรอเหมาโดนดุใช่ไหมคะ ใครโดนดุใครโดนดุไหนไหนหันหน้ามาคุยกันสิยังยังแงบอีกแล้วแง แง เฮ้ยมันเขี้ยวอ่ะมาอันอันนี้อันนี้ไม่ได้จะจับมือแล้วจะจับแล้วก็กัด ไม่น้องเหมาอะทำหมันแล้วส่วนน้องแต้มแต้มก็ทำหมันแล้วจมจมไม่มีไม่มีใครอยู่คนเดียวเลยข้าวสาลีซื้อมาให้ก็ไม่กินมากินหญ้าอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหมา ฮะ ทุกคนเหมา มันกระโดดใส่มันกระโดดใส่ เอาแล้วเอาแล้วไปเล่นทำไมเนี่ยไม่เอาแล้วให้มันเสียงสมมติแล้วก็ขยับตลอดเวลามันจะได้ไม่จ้องคนในบ้านอาจจะแบบเฮ้ยเราตาทำไมหน้าบ้าน จับมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อยมันกัดหนูแน่เลยอะ เอาแล้ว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 ไม่นะหมา เหนื่อยจังเลยทุกคนจะสงสัยว่าคุณนายบังออนของเราอยู่ไหนนะคะน้องเต็มแต้มน้องเต็มแต้มอยู่ในบ้านนะคะเราแล้วมันแมวเรานี่แมวคนอื่นเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้แมวจร เพลงอะไรไอ้ไอ้ไอ้เหมา อย่าทำโซ่เหมาเหมาอย่าตีกัน เหมาเหมาหยุดนะเหมาเหมา เหมา เหมาไม่เอา เหมาไม่เอา ไม่ทำพี่เขาไม่เอาพี่ส้มมาคุดไม่สบายนะ ไม่ทำพี่ส้มเขานะโอเคไหมคะมาเหมาดูหน้าตาของนักสู้ซ่าจริงๆเลยตัวแสบตัวแค่เนี้ย สวัสดีทุกคนโอ้โหหน้าอย่างซีดเลย <laughs> เป็นสิวอีกต่างหากเราจะ เราดูป้าป่ากำลังมองเราว่าแบบลูกฉันเป็นอะไรน่าจะหน้าทางน่าจะเป็นเอามาก เหนื่อยจังเลยอะ เพลงเพราะเนาะเหมาไม่ไปตีพี่เขาแล้วนะเออเดินตามมานี่เลยออกกำลังกายหรือเล่นแมว เล่นแมวทำอะไรเมื่อกี้ปรับปลาแมวตีกันอะค่ะ โอ้ <laughs> ส้มส้มไปไหนแล้วส้มส้มกลัวแล้วอ๋ออยู่นู่นโอ้ยอยู่ลงรถยุงเยอะอีกทุกคนไปละเราอู้จากการช่วยแม่ทำกับข้าวโอ้ยเหนื่อยอะไรขนาดเนี้ยวิ่งไล่แมวอะ โอ้ลำโพงหมู่บ้านอยากจะซื้อเปลี่ยนให้เหลือเกินเพราะว่าทุกครั้งที่แบบว่าเวลาเขาประกาศอะไรใช่ไหมก็จะเป็นเสียงแบบวันนี้นี่นี่ผมผมเอ๊ะ เนี่ยเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง อะไรทุกท่านนะ ใช่คือตอนเนี้ยลำโพงแตกแล้วยังไงต่อ แล้วเวลาเขาประกาศอะไรสำคัญก็ดูฟังไม่รู้เรื่องเลยส้มอย่าเพิ่งไปมากินข้าวก่อนบอกเขาขอเพลงมาลีได้ไหมคะส้มเอาใช่คือมันเป็นอย่างเงี้ยแบบมันจะฟังแบบว่าหนูก็จะฟังไม่รู้เรื่องเวลาเขาประกาศอะไร โดนดุงอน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 นี่นี่โดนดุงอนงอนดูดิดุดูงอนนั่นเนี่ยเรียนเรียแก้เขินเออคือวันนี้เราจะพาชมสิ่งที่น่าสนใจในบ้านของเรา มันเป็นอะไรที่ทำให้หนูแบบอยากกลับบ้านมากๆในช่วงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าเรามีมะม่วงเบานะครับ ตอนนี้มันอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่อ่ะเราจะให้ทุกคนดู sample ที่ลูกเล็กนะ นี่ นี่คือมะม่วงเบา ภูมิใจมากเพราะกว่ามันจะขึ้นนะ <laughs> กว่ามันจะขึ้น ทุกคนคอนเทนต์ของเราก่อน ก่อนที่จะไปนะ เราจะมาฟังผู้ใหญ่บ้านว่าเขาพูดว่าอะไรกัน ลำโพงมันอยู่ตรงไหนอะหน้าบ้านหนูก็ไม่ใช่ ไม่มีลำโพง หรืออยู่หน้าปากซอย หรือว่าเราเปิดแข่งกับพี่นายไหม เป็นแบบฉันขายมะม่วงเบา <laughs> คอนเทนต์อย่างหนึ่งคือเราจะดูว่าน้องเหมาทำอะไร ในทุ่งหญ้าสวาน่าแห่งนี้ เหมาเหมาเขากำลังเดินเข้าไปในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ แล้วเขากำลัง จ้องบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในทุ่งหญ้า แล้วยังไงต่อ ระวังยุงกัด <laughs> กัดไปแล้ว มาละเหมาพี่เข้าบ้านแล้วนะ เอาอึต่ออีกเหรอ ทุกคนหนูจะเข้าบ้านละหนูจะพาไปดูน้องแต้มแต้มคุณนายบางออนของเรา ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมถึงเราถึงเรียกน้องว่า อะไรมันกัดอะ <coughs> นี่คือคุณนายบางออนบางออน <coughs> ว่าไงบางออนบางออนบางออน เนี่ยพอมันได้แมวกินแมวตัวอื่นมันก็จะหนี โอเคทุกคนไปละ บายบาย เดี๋ยวไปล้างมือก่อน <sighs> ร้อน